สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะคุยกันเรื่องจิตเป็นกลางนะ การที่เราจะฝึกหัดปฏิบัติตนเองให้จิตเป็นกลางอยู่ได้เนี่ย มัน มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ความวิริยะนะ แล้วผลจากการที่จิตเป็นกลางเนี่ย มันจะทำให้เราสงบนะ เราก็มีปัญญานะ เพราะว่าจิตเป็นกลางได้เนี่ย จิตจะต้องเกิดปัญญา วันนี้น้อยมาพูดถึงว่าทำอย่างไรจิตจะเป็นกลาง มันก็ต้องเริ่มต้นจากการบริกรรมนะ การบริกรรมพุทโธเนี่ยนะคะ เป็นการเรียกสติ ให้กลับมาอยู่ในกายนะ ด้วยการหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธ เพราะว่าส่วนใหญ่สติเนี่ย มันจะหลงไปอยู่ในอดีต มันจะไปอนาคต มันจะไปหวนนึกถึงอดีต เรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาในอดีตเหตุการณ์ต่างๆ ย้อนไปตั้งแต่ที่เราจำความได้ ที่มันฝังอยู่ในจิตนะ แล้วก็มันก็จะไปทัวร์ไปฟุ้งปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ความกังวล ความอยาก กามกิเลสตัณหาอะไรต่างๆ มันก็จะไปฟุ้ง นี่คือคน คนทั่วๆไปที่เป็นปุถุชน แต่คนที่เป็นนักปฏิบัติที่เริ่มฝึกหัดปฏิบัติตนเองเนี่ยนะ ก็จะพยายาม เขาเรียกว่าเรียกสติ ดึงสติให้มาอยู่ในปัจจุบัน โดยการอาศัยคำบริกรรมพุทโธนะ คำบริกรรมพุทโธเนี่ยจะเป็นที่เกาะที่ยึดให้กับสติ นะ แล้วก็อยู่กับลมหายใจ เวลาเราหายใจเข้านึกพุท เวลาเราหายใจออกนึกโธ สติก็อยู่ในกาย สติก็อยู่ในปัจจุบันธรรม สติอยู่ในปัจจุบันขณะ นี่คือเคล็ดลับ นะคะ นี่คือเคล็ดลับและเป็นสิ่งสำคัญในการเริ่มต้นที่จะฝึกหัดปฏิบัติตนเองนะคะ ขอให้นักปฏิบัติทุกท่านได้โปรดจดจำตรงนี้ ถ้าเราไม่เริ่มต้นฝึกตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้ มันก็จะเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันจะเป็นมิจฉาสมาธิ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนนับหนึ่งนะ ถ้าเราไม่นับหนึ่งเราเราเป็นนับสิบเนี่ย มัน มัน มันก็ไม่มีการพัฒนาถูกไหมคะ มันเป็นการที่ไป มันไม่มีทางลัดนะ การรู้แจ้งธรรม การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่มีทางลัด มันต้องเริ่มต้นจากการฝึกหัดพัฒนาตนเอง เริ่มจากการบริกรรม การบริกรรมทำให้จิตเป็นหนึ่ง นะ ทำให้จิต รวมเป็นหนึ่งตั้งมั่น พอจิตรวมเป็นหนึ่งเนี่ย จิตก็สงบ นะ เมื่อจิตสงบ จิตก็มีพลัง นะเหมือนกับเรานอนพักผ่อนเมื่อจิตสงบจิตก็มีพลังนะเมื่อจิตมีพลัง จิตก็มีสติระลึกรู้ ระลึกรู้นี่คือสัมปชัญญะนะจิตมี ระลึกรู้รู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญรู้อะไรควรรู้อะไรไม่ควร นะคะเมื่อจิตมีสติระลึกรู้แล้วจิตก็มีสติปัญญานะ สัมปชัญญะก็จะพัฒนาจะปัญญาก็จะเจริญเจริญขึ้นนะคะ เมื่อมีสติปัญญา ก็จะรู้ทันอารมณ์นะ ก็จะเห็นก็จะเห็นอารมณ์ที่ที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่มันมีการกระทบไม่ว่าจะกระทบทางตาทางหู จมูกลิ้นกายใจนะบางคนเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ย เห็นสิ่งที่ ไม่น่าดูไม่น่ามอง อารมณ์ขุ่นแหละหงุดหงิดรำคาญเกิดขึ้นแหละขวางหูขวางตา เคยเป็นไหมคะต้องเคยเป็นแหละนะมันต้องมีอารมณ์นี้เกิดขึ้นแต่ถ้าคนมีสติปัญญาคนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นอารมณ์ที่มันขุ่นก็จะจัดการกับอารมณ์ในในข้างในไม่ได้ไปจัดการข้างนอกนะจัดการข้างในตัวเอง นะคะพอเห็นอารมณ์ปุ๊บเนี่ย จิตก็จะเป็นกลาง จิตสติปัญญาเนี่ยเห็นอารมณ์ปุ๊บปัญญาก็จะรู้เลยว่าอันนี้มันขุ่นอันนี้มันเป็นอกุศลจิตมันไม่ใช่กุศลจิต ก็จะดูมันนะปัญญาที่แหลมคมที่ที่ฝึกหัดแล้วมีน้ำหนักเนี่ยพอจ้องมองดูมันมันจะหายไป เออมันจะหายไปแต่ว่าถ้ามันไม่หายก็แปลว่ากิเลสเรามากกว่า กำลังของกิเลสมากกว่าปัญญาเช่นเวลาที่เราไปเห็นอะไรขวางหูขวางตากิเลสข้างในมันเยอะความหงุดหงิดรำคาญใจเนี่ยความขุ่นเคืองเนี่ยมันมากกว่าปัญญามันก็จัดการข้างนอกมันก็ไปตำหนิคนข้างนอกมันก็ไปกล่าวหาคนอื่นมันก็ไปว่าคนอื่นทั้งๆที่บางทีมันไม่เกี่ยวกับเราเลย แล้วก็เข้าไปวุ่นวายกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เขาเรียกว่ากิเลสมันมากกว่าปัญญานะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไร ปัญญาเราจะมากกว่ากิเลสมันก็ต้องฝึกไงเออมันก็ต้องฝึกความชำนาญความช่ำชองความเชี่ยวชาญฝึกบริกรรมนะคะเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่ะหน้าที่ของเราแค่บริกรรมพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็ดูลมหายใจให้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอทุกวันทุกวันต่อเนื่อง นะคะไม่เลือกที่ไม่เลือกกาลเวลาไม่มีใครรู้กับเรา ไม่ต้องไปบอกใครไม่ต้องไปโฆษณาบอกใครว่าฉันกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ฉันกำลังบริกรรมอยู่เงียบๆหน่อยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคะ คือเราเนี่ย บริกรรมพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเงียบๆในใจ เวลาไปอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็ตาม ไม่ต้องบอกให้ใครรู้ ให้เราคิดว่าให้เราถือว่า สถานการณ์ต่อหน้าณขณะนั้นเนี่ยคือสนามทดสอบอารมณ์ของเรา นะเราจะสอบอารมณ์ได้อย่างไรเพราะเราเป็นฆราวาส นี่ไงคะสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวกับลูกสามีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงองค์กรชุมชนห้างร้านหน่วยงานในห้องประชุมในที่ทำงานนั่นคือสนามทดสอบอารมณ์ทั้งหมดเลย นะจะทดสอบอารมณ์ว่าเราจะฝึกฝนผ่านการอบรมตัวเองได้ไหม นะคะอันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะเราลองเปลี่ยนมุมมองสิคะเราลองเปลี่ยนมุมมองว่า อันนั้นก็ขวางหูขวางตาอันนี้ก็ขวางหูขวางตาอันนี้ก็สกปรกอันนี้ก็ไม่เป็นระเบียบเราลองเปลี่ยนมุมมองสิคะ ว่า ถ้าเรามองกลับเข้าไปในใจเราเนี่ย แล้วเราเห็นความสกปรกในใจเราแทนที่เราจะไปเห็นความสกปรกข้างนอกเราเห็นความสกปรกในใจเราเช่นความหงุดหงิดความขุ่นมัวความขัดเคืองใจความเห็นผิดความคิดลบ ความอาฆาตความ เอ่อความโลภนะความตระหนี่ความอยากได้เนี่ยนี่ไงความสกปรกในใจเรามันมีตั้งเยอะเลยแต่เราไม่ขัดเกลามันออกเราไปมองแต่คนอื่นแต่จุดกำเนิดแห่งการมองเนี่ยมันยังไม่สะอาด มันยังมืดบอดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่เกิดปัญญา เวลาที่มันเกิดอารมณ์หรือมีการกระทบผัสสะทางทางอายนะอายตนะต่างๆเนี่ย เมื่ออารมณ์มันเกิดเนี่ยเราก็จะขาดปัญญาในการ จัดการอ่า เราถ้าเรากำลังของสติปัญญาเรามากพอเนี่ยพอเราหันกลับไปมองมันจะหายไป เออเราลองทำดูนะคะมันมีนี่คือความอัศจรรย์เริ่มต้น มันคือความอัศจรรย์เริ่มต้นถ้าหากว่าเราเป็นนักปฏิบัติที่มาถูกทางนะคะมันจะเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ย เมื่อสติปัญญามากขึ้นเนี่ยพอเห็นอารมณ์เนี่ย แล้วอารมณ์มันดับไปจิตมันจะเป็นกลางมันเป็นกลางได้ยังไงมันวางได้ยังไงนะพออารมณ์พออารมณ์หายไปแล้ว จิตมันวางได้มันไม่โกรธได้เนี่ยมันวางได้ยังไง นะอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อทุกคนก็จะได้ทำความเข้าใจนะคะคือจิตเดิมแท้จริงหรือใจเนี่ยมันถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชาห่อหุ้มด้วยความโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะนะคะ แล้วเวลาที่มีสติปัญญา มีกำลังมากขึ้นที่เกิดจากการที่เราบริกรรมพุทโธ แล้วรวมให้จิตเป็นหนึ่งให้จิตสงบมีพลังเป็นสมาธิแล้วมีพลังนะคะเราฝึกฝนอยู่ใน ปัจจุบันธรรมบ่อยๆซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วนเนี่ย ความเข้มแข็งของปัญญากำลังของสติปัญญามันเกิดเอง มันเกิดเองนะคะมันไม่ใช่ให้เราเนี่ยโอ้ปัญญาช่วยมาหน่อยช่วยเกิดปัญญาหน่อยมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะมันจะเกิดขึ้นเองเหมือนกับเราได้ทานอาหารอิ่มได้นอนหลับพักผ่อนเราก็มีกำลังในการยกสิ่งของในการออกกำลังกายกำลังวังชาเราก็มีอันนี้เรื่องหมายถึงว่าอุปมาอุปไมยเรื่องสุขภาพเรื่องของจิตใจก็เหมือนกัน เมื่อเราบริกรรมพุทโธเราเราเอาสติอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ใช้สติไปคิดฟุ้งเรื่องราวในอดีตในอนาคตปรุงแต่งเราไม่ใช้จิตออกไปสเปะสปะแบบนั้นไม่ใช้จิตสุรุ่ยสุร่ายแบบนั้นเรารักษาจิตรักษาใจให้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย จิตใจจะมีกำลังสติปัญญาก็จะมีกำลังนะมันก็จะผลิตกระแสจิตมันก็จะผลิตกำลังจิตมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวมันก็จะถูกสะสมไว้ในสมาธิเวลาที่มันมีอะไรมากระทบปั๊บเนี่ย พลังของ จิตเนี่ยกระแสจิตเนี่ยมันจะมาทำงาน นะเมื่อกระแสจิตทำงานเนี่ยมันเห็น นามธรรมมันเห็นกันนะอารมณ์ก็อารมณ์มันก็หยุดมันก็หายไปมันเหมือนกับเรา เหมือนตำรวจเห็นผู้ร้ายอ่ะเออเหมือนตำรวจเห็นผู้ร้ายผู้ร้ายก็หนีไปอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เมื่อ จิตเดิมแท้เนี่ย จากการที่เป็นอวิชชา เมื่อฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆจนปัญญาแหลมคนปัญญาแหลมคมนะคะ แล้วก็เป็นวิชา จิตเนี่ยมีวิชาคือมีความรู้เนี่ย มีวิชาคือมีความรู้เนี่ยรู้ว่าอะไรผิดรู้ว่าอะไรถูกรู้ว่านี่บาปนี่บุญนี่ดีนี่ชั่วนะจิตก็จะถอนความ ยึดมั่นถือมั่นก็คือถอนอุปทานถอนความยึดมั่นถือมั่นจิตก็คลาย พอคลาย ก็วาง นะคะมันก็เบา เราก็เราจะสังเกตเองว่าจิตใจเราเนี่ยไม่วุ่นวาย จิตใจเราสงบมันจะสงบจากข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสุขใดๆก็ไม่เท่าความสงบ นะคะความสุขใดๆก็ตามก็ไม่เท่าความสงบที่เกิดขึ้นในใจ ความสงบตรงนี้แหละที่เป็นอริยทรัพย์ที่ติดตามเราไปในภพหน้าได้ เมื่อเรา ฝึกสติให้มี ปัญญาเข้มแข็งแล้วให้จิตเป็นกลางอยู่กับปัจจุบันแล้วก็วางไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะปัญญาก็จะไปต่อนะปัญญาก็จะเรียนรู้ว่า มันสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเองมันดับเองนะอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันมาเองมันดับเองความคิดเหล่านี้เนี่ยมันมาเองมันดับเองพอเราเฝ้ามองเห็นความคิดมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับมองทีไรมันก็เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็ฟุ้งเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ดับปัญญาก็จะเริ่มเรียนรู้ เรียนรู้ว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง เออมันดับมันก็หายไปมันก็เป็นอนัตตา นะเราก็เฝ้ามอง เวลาที่เราฝึกสมาธิเนี่ยเราก็เฝ้ามองเฝ้าเห็นไม่ใช่เฝ้าคิดนะเฝ้ามองเฝ้าเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นสภาวะที่มันเกิดขึ้นในสมาธิหรือในขณะที่จิตเรา ตั้งมั่นเป็นสมาธิแม้ว่าจะลืมตาก็ตามจะหลับตาก็ตามจะนอนก็ตามที่นอนยังไม่หลับนะคะหรือว่าจะทำกิจต่างๆในชีวิตประจำวันก็ตามบางทีการที่เราทำกิจต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยมันทำให้เกิดสมาธิอย่างเช่นบางคนถักนิด knitting ถักถักถักหมวกถักกระเป๋าหรือบางคนพับผ้าหรือบางคนรีดผ้าหรือบางคนถูบ้านหรือบางคน เขาเรียกอะไรเก็บเก็บพริกเอ่อหรืออยู่ในอยู่ในสวนอย่างเงี้ยคือเก็บพริกหรือว่าคนบางคนกวาดใบไม้กิจวัตรในชีวิตประจำวันบางคนก็เกิดสมาธิบางทีเนี่ยปัญญามันก็จะเกิดขึ้นเพราะปัญญามันเป็นอากาลิโกมันเกิดได้ ไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ปรารถนาความสงบเราฝึกหัดปฏิบัติตนเองเพื่อปรารถนาความสงบเพื่อให้เราพ้นทุกข์ความสงบก็คือพ้นทุกข์อะไรนะคะแต่ว่ามันก็จะมีพ้นทุกข์ในหลายระดับนะคะในระดับของปุถุชนนี่ก็คือไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายกับสิ่งรอบข้างจิตสงบนะในจุดศูนย์กลางแห่งใจเนี่ยมันสงบถึงแม้ว่ามันจะมีความโลภโกรธหลงอยู่แต่มันก็เบาบางเพราะเราวางกิเลสได้บางส่วนแล้วอันเนี้ยมันจะทำให้เรามีความสุขในเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันในในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตอยู่สำหรับชีวิตที่เหลืออยู่สำหรับปุถุชนที่ต้องการเพียงแค่นี้เราก็ฝึกหัดแบบนี้เพื่อที่จะทำให้จิตใจเป็นสุขเมื่อเมื่อใจเราสงบเย็นว่างเปล่าเป็นกลางนะมันก็จะไม่ค่อยเกิดความขัดแย้งในระหว่างบุคคลอย่างเช่นความขัดแย้งในระดับครอบครัวความขัดแย้งในระดับอองค์กรความขัดแย้งในญาติพี่น้องความความโลภแย่งที่ดินแย่งมรดกแย่งทรัพย์สินมันก็จะไม่เกิดขึ้นมันก็จะมีความเมตตาเข้ามาแทนที่มันมันก็จะมีความเห็นใจ มันก็จะมีความกรุณาเข้ามาแทนที่ เวลาที่เราฝึกไปแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆ เชื่อเถอะค่ะ มันจะพัฒนาขึ้นเองนะ ถ้าเรามาถูกทางเนี่ย สติปัญญามันจะพัฒนาขึ้นเอง เมื่อพัฒนาขึ้นมันก็จะยกระดับจิตขึ้น ยกระดับจิตขึ้น เมื่อยกระดับจิตขึ้นแล้วเนี่ย จากจิตเป็นกลาง จิตก็จะมีวิชานะ ยกระดับจิตขึ้นแล้วจิตก็จะมีหิริโอตตัปปะ ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป มันจะเข้ามาแทนที่ความโลภ ความโกรธ ความหลง มันจะค่อยๆเข้ามาแทนที่ พอถึงตรงจุดนั้นเนี่ย เมื่อเรารักษาใจ ให้เป็นกลางแล้วก็พัฒนาขึ้นได้แบบนั้นก็คือการบริกรรมอยู่เรื่อยๆ นั่งสมาธิอยู่เรื่อยๆ พิจารณาไตรลักษณ์อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยศีลมันจะเกิดขึ้นเอง มันจะเป็นศีลวิรัติ มันจะมาอัตโนมัติ ศีลที่เป็นวิรัติคือศีลไม่ได้เจตนา แต่เราจะไม่ทำบาป เราเราเราจะไม่ทำบาปโดยอัตโนมัติ เออมันมันเป็นลักษณะแบบไหนความความที่เป็นอัตโนมัติอย่างเช่น เวลาที่เราเดินไปถนนเนี่ยเราเห็นกองขี้หมาเนี่ย เราจะไม่ไปเหยียบขี้หมาโดยอัตโนมัติ ยังไงเราเห็นกองขี้หมาเราก็ต้องหลีก เราก็ต้องหลบเบี่ยงทางออกไปใช่ไหมคะ มันเป็นอัตโนมัติ ไม่ใช่ว่าเราเดินไปฉันตั้งใจจะไม่เหยียบขี้หมา ฉันตั้งใจจะไม่เหยียบขี้หมา มันไม่ใช่แบบนั้นนะมันคือศีลวิรัติคือมันมันเป็นอัตโนมัติมันเกิดขึ้นเอง เราจะไม่แม้แต่กระทั่งทำร้าย แมลงหรือสัตว์เล็กๆสัตว์ต่างๆ เพราะว่าความกลัวและความละอายเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยมันจะมาแบบมามาแทนที่อวิชชา นะการที่จะไปเบียดเบียนคนอื่น จะไปโกหกคนอื่น มันจะไม่มันจะไม่ทำเพราะว่า สติปัญญาจะรู้ว่าอันนี้เป็นบาป อันนี้เป็นบุญ อันนี้เป็นดี อันนี้เป็นชั่ว อันนี้เป็นมืด อันนี้เป็นสว่าง ปัญญามันจะสอน แล้วเราก็จะ มีความเห็นจริงว่าถ้าเราทำลงไปเนี่ย มันก็เกิดบาปกรรม กับที่เราพยายามฝึกหัดปฏิบัติตนเองเพื่อละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตให้เป็นกุศลเนี่ย มันก็จะเสียเวลา ทำไมในเมื่อ จิตใจสะอาดแล้วเนี่ย เราจะไปเอาความสกปรกมาแปดเปื้อนจิตใจ เพื่ออะไร มันเสียเวลา มีแต่คนขาดปัญญาเท่านั้นที่ทำแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฝึกหัดปฏิบัติตนเองมามาถึงระดับนี้แล้วเนี่ย ก็จะไม่ทำบาป ก็จะละบาปแบบอัตโนมัติ เวลาเผลอทำลงไปเนี่ยก็จะมีความทุกข์ใจ ใจก็จะมีความหมองมัวนะคะก็แบบจะต้องหาคนที่มาสารภาพว่ามันมีความทุกข์เกิดขึ้น มันจะเกิดจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าเรา ศีลเราเป็นวิรัติแล้วเนี่ย แล้วเราละเราละบาปคือจิตใจสะอาดแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามีการไปทำหลงทำผิดหรือเผลอทำผิดเนี่ย จิตมันจะเศร้าหมอง จิตมันจะหมองมัว แล้วก็จะต้องเหมือนกับว่าต้องมาสารภาพต้องมาบอกใครสักคนหนึ่งว่าฉันผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับ ถ้าเกิดเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในวัดนะฮะถ้าหากว่าท่านทำผิดวินัยเนี่ยท่านก็มาปรงอาบัติ อ่าอย่างเงี้ยอ่าเปรียบเทียบแบบเนี้ยให้พวกเราได้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ฝึกหัดพัฒนาตนเองเนี่ย เรา ตั้งความปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์เพราะความพ้นทุกข์มันหลายแบบใช่ไหมฮะอย่าไปปรารถนาจะไปเจอสิ่งมหัศจรรย์จะเห็นนิมิตจะเห็นภาพเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นเทวดาอย่าไปปรารถนาแบบนั้นเพราะมันเป็นโลกี มันเป็นโลกียะมันไม่พ้นทุกข์ให้ทิ้งถ้าใครมีนิมิตอะไรต่างๆเนี่ยทิ้งนิมิตเห็นแสงเห็นหลวงปู่มั่นเห็นพระพุทธเจ้าได้คุยกับเทวดาทิ้งค่ะทิ้งมันเป็นจิตวิปลาสนะจิตวิปลาสนี่ไม่ได้เป็นบ้านะแต่เป็นจิตที่เข้าไปเห็นผิดแล้วก็เข้าไปยึดแล้วก็หลงผิดแล้วก็ไปไปเลยนะคะแล้วก็กว่าจะกลับมาบางทีเนี่ยยึดไปจนตาย เพราะว่าฉันเห็นจริงๆอ่ะยึดมั่นถือมั่นมากแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาวิปลาสติดตามไปพบต่อไปก็เป็นอีกแล้วแก้ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นแบบนี้ให้ตื่นรู้แล้วกลับมาตั้งสติให้อยู่เป็นกลางให้จิตเป็นกลางให้ได้ให้วางสมมุติ วางกิเลสนะวางขันธ์ห้าค่อยๆฝึกให้มันเห็นไตรลักษณ์ก่อนก่อนที่จะวางได้เนี่ยมันต้องเห็นไตรลักษณ์ก่อนมันต้องเห็นความไม่เที่ยงมันต้องเห็นความทุกข์ที่เกิดจากการที่เข้าไปยึดจิตเข้าไปยึดมันต้องเห็นอนัตตาทีนี้การเห็นเนี่ยมันต้องเห็นด้วยใจมันไม่ใช่ความคิดไม่ใช่คิดว่าฉันเห็นแล้วคิดว่าเลือดในกายเนี่ยมันมันก็ไปเลี้ยงเนื้อเยื่อในร่างกายมันเกิดจากการที่เราหายใจเข้าไปแล้วก็ในปอดก็ฟอกเลือดดำเป็นเป็นเลือดดีส่งไปที่หัวใจหัวใจก็ส่งเลือดไปตามเส้นเลือดเส้นเลือดต่างๆก็ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายอันนี้มันคิด อันนี้มันคิดนะคะมันไม่ได้เห็นนะมันต้องเข้าไปเห็นการที่เราจะเข้าไปเห็นได้เนี่ย จิตจะต้องมีพลัง การจิตจิตมีพลังคือจิตที่มีสมาธิจิตที่จะมีสมาธิได้จิตก็ต้องบริกรรม บริกรรมให้จิตรวมเป็นหนึ่งนะเมื่อจิตรวมเป็นหนึ่งจิตก็จะตั้งมั่นมีพลังเป็นสมาธิเห็นไหมคะมันก็กลับมาที่เดิมก็คือการบริกรรมพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็บริกรรมตลอดเวลาระหว่างวัน นะเผลอก็กลับมา เผลอก็กลับมา บางคนก็จะเถียงว่ามันทำไม่ได้หรอกมันก็ต้องคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะเราไม่เคยทำไงเออทำไม่ได้เพราะเราไม่เคยทำลองทำค่ะลองทำให้เป็นนิสัยนะสร้างนิสัยใหม่ลองทำให้เป็นนิสัยแล้วนิสัยจะสร้างเราเอง แล้วนิสัยจะพาเราทำเองนะตอนนี้เราต้องสร้างนิสัยก่อนให้นิสัยพาทำ นะมันถึงจะมันถึงจะเห็นว่าจิตเป็นกลางนี่มันเป็นยังไงนะวันนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้นะคะเพราะว่าก็ทดแทนเมื่อวานที่ไม่ได้โหลดลง YouTube เพราะว่าคลิปมันมันติดขัดนิดหน่อยนะคะเสียงมันหายไปก็เช่นเคยนะคะอย่าฆ่าตัวตาย เพราะว่าการ การฆ่าตัวตายเป็นบาปอย่างยิ่งนะเรา อกตัญญูต่อมูลมรดกที่พ่อแม่ให้มาก็คือกายนี้ แล้วก็กายนี้เนี่ย พาเราฝึกหัดปฏิบัติตนเองเราก็ต้องกตัญญูต่อกายสังขารนี้นะคะ เเวลาที่เราทำอะไรต่างๆแล้วจิตใจมันมันหล่นลงจิตใจมันดีฟลงเนี่ยต้องหาคีย์แมนต้องหาผู้ปรึกษาต้องหาที่ปรึกษาเพราะว่าณขณะนั้นเนี่ยจิตมันไม่มีแรงมันหมดแรงมันไม่มีพลังเราต้องหาคนที่มีพลังในการกระตุกสติให้เราตื่นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เช่นเคยถ้าหากว่าใครเคยทำบาปไว้กับใครก็ตามแล้วเราอาจจะจำไม่ได้ เราก็พยายามรักษาศีลเมื่อรักษาศีลแล้วเราก็ท่องพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ